หอพักป้ามหาภัยยิ่งอยู่ยิ่งจน เปิดมา ยี่สิบ ปีวีรกรรมเพรียบ นักศึกษาโดนกันมารุ่นสู่รุ่น
ป้าไม่คืนเอกสารให้ลูกหนูจริงๆเหรอไอแพด
ฉันไม่คืน
ป้าก็ไม่คืน
ป้าดีนะ
แต่ก็ทำอะไรเจ้าของหอไม่ได้สักที เพราะเป็นเมียอดีตผู้กำกับ แจ้งโปลิศไปเขาก็ไม่อยากยุ่งด้วย เอือมระอาพฤติกรรมป้า บอกผู้ปกครองไปฟ้องเอาเองเถอะ งานนี้เลยร้อนมาถึงมือพี่นวง แต่ก็ไม่วายโดนป้าส่งข้อความมาบอกให้หยุดทำข่าวนี้ ไม่งั้นหน่วงจะโดนดีแน่
ป้าจะฟ้องก็ฟ้องได้ไม่เป็นไรเลย ยินดี happy ก็ฟ้องมา
เรียกได้ว่าป้าเล่นผิดคนซะแล้ว เพราะหน่วงเขาของจริงจ้า โดยเคสล่าสุดที่มาร้องเป็นน้องนักศึกษาที่จะย้ายออกจากหอ แต่โดนป้ามายึดของค้นเอกสารสำคัญ ลั่นว่าถ้าอยากได้คืนให้เอาเงินมาหมื่นห้า
เนี่ยลูกชายจะขนของออกไปมีเจตนาจะหลบหนี ถ้าเธออยากได้ของคืนนะ เธอโอนให้ฉันมาเลยหมื่นห้า
บางเคสก็ถูกเจ้าของหอถือวิสาสะเข้าไปรื้อค้นห้องพัก บางก็โดนปิดประตูหอล็อกกอน แล้วไปร้องว่าถูกบุกรุกซะงั้น พีคสุดคือพี่คนขายส้มตำคนนี้นี่แหละ
เนี่ยหนูจะย้ายออกจากหอนะคะค่าห้องเท่าไหร่คะป้าคิดมาเลยเขาบอกว่ามีเงินสดเท่าไหร่หนูก็ให้เขาดูใช่ค่ะเขาเอาไปหมดเลย
เอามาให้หมด
และสาวนักศึกษาคนนี้ที่เรียนไปด้วยทำงานเสิร์ฟอาหารกลางคืนไปด้วย แต่ป้ามาด่ากราดว่าเป็นกะ
แต่เขามาดูถูกหนูหนูก็เลยคิดเลยว่าอะตอนนั้นหนูต้องออกละเขาเป็นใครอ่ะพ่อแม่เรายังก็ไม่ได้มาด่าเราแบบนี้
ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รู้กันดี ไม่มีใครอยากไปพัก
ตั้งแต่เริ่มกิจการใหม่ๆซึ่งผู้เช่าจำนวนมากมีการร้องเรียนและก็แจ้งความกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่เรื่องกลับเงียบ
หอจะได้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาเข้าใหม่ ตอนมาติดต่อทางหอจะยัดข้อเสนอ สี่ ปี พอลูกค้าทนพฤติกรรมป้าไม่ไหวจะขอย้ายออกกลางคัน ก็จะถูกหอดึงสัญญานี้มาบีบ ทำให้หลายคนต้องยอมจ่ายเงินตามที่ถูกเรียกเพื่อให้จบเรื่องนั่นเอง
สมมติคุณอยู่ไปสามปีคุณจะออกไม่ได้คุณต้องอยู่ครบสี่ปีไม่งั้นคุณต้องจ่ายเงินเพิ่ม
แถมหอก็ยังออกบิลค่าเช่าแบบเลี่ยงภาษี บอกค่าเช่า สองพัน ที่เหลือเป็นค่าเช่าเฟอร์นิเจอร์ระดับพรีเมียม ซึ่งเอาจริงๆมีแค่เตียงกับโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เย็นยังไม่มีเลยจ้า พอนักศึกษาเขาซื้อเข้ามาเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นหรือไมโครเวฟ ตอนย้ายออกกลับเอาของเหล่านี้ไปไม่ได้ กลายเป็นทรัพย์สินของหอพักเสียอย่างนั้น
เราจะเข้าไปขนของนะ มีเจ้าหน้าที่นะ แต่ท้ายที่สุดคือไม่ได้สักอย่าง
และพี่หน่วงก็ยังได้ข้อมูลมาอีกว่า หอนี้มีส่วนที่เคยถูกสั่งห้ามไม่ให้ปล่อยเช่า คือส่วนโซนซักผ้า แต่เจ้าของหอก็ละเมิดแอบปล่อยให้คนมาเช่าอยู่ดี
เคยมีคดีศาลปกครองไม่อนุญาตให้ปล่อยเช่าแต่ป้าคนนี้ก็ยังปล่อยเช่าห้องฝั่งนั้นอยู่
ว่าแล้วชาวเน็ตก็ไปตามสืบจนได้เห็นโฉมหน้าป้าเจ้าของหอกับมาดไฮโซ ผมตีฟาร่าสูงมากผู้ดีสุดๆไม่น่าใจร้ายกับนักศึกษาเลยนี่หนำซ้ำคนที่เจอมากับตัวยังบอกว่าไม่ใช่แค่ป้านะที่เป็นแบบนี้ลูกสาวป้าเองก็ยังเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นพอๆกันเลย
มีเคสที่ลูกร่วมกับ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่
ลูกลุงกับแม่อีกเหรอ
มีเคสที่
ลูกช่วย
ใช่ค่ะ
บางเมนก็บอกว่าตอนเข้าไปเช่าป้าพูดจาดีมากแต่พอเซ็นสัญญาจ่ายเงินแล้วกลับเป็นอีกร่างด่ากราดคนเช่าเหมือนไปขออยู่ฟรียิ่งไปกว่านั้นพอจะออกยังยึดค่าประกันยึดหมดงงใจมากขณะที่หลายคนก็ได้แต่ถามว่าค่าอินเทอร์เน็ตหอป้าความเร็วระดับจักรวาลเลยใช่ไหมถึงเก็บเงินเขาปีละเป็นหมื่นใช้ของค่ายไหนค่ายนาซาปะเนี่ยบางก็บอกตอนออกมาขนาดชุดนักศึกษายังโดนยึดไปเลยป้าใหญ่มาจากไหนถึงได้เก่งกับนักศึกษานักแม้จะเป็นเมียเป็นญาติคนมีสีแต่งานนี้ป้าหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้หรอกค่ะ